กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต
ลูกชิ้นหมูผลิตจากเครื่องจักรอันทันสมัยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดหมูยอ น้ำยำสัญลักษณ์หมู3ตัวตรา PJP ผลิตโดย PJP Food จำกัดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 02-756-2340 และ 083-199-0043 ลูกชิ้น PJP สะอาดปลอดภัยกินได้อร่อยดีมีความสุขพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีบ้านทุ่งสวัสดีครับเจ๊แมว
ไม่ใช่เจ๊แมว
ไม่ใช่เจ๊แมวเหรอ
เป็นลูกน้องจ้ะ
เป็นลูกน้องเหรอสวัสดีค่ะพี่โยโอ้โหพี่โยน่ารักมากเลย
ไม่ใช่พี่โย
เอาเหรอ
นี่น้องเยียวลูกพี่โยครับ
ท่านผู้ชมโอ้โหสวัสดีค่ะ
อรสาศรีสง่าค่ะ54แล้วค่ะ
54มีบุตรกี่คน
4 คนค่ะ3ท้อง4คนผู้ชายหมดเลยค่ะ
พี่เยลพี่ยู
น้องตีน้องหลังค่ะ
พี่แมวนี่เป็นคนจังหวัด
สมุทรปราการค่ะอดีตนะคะคือเริ่มต้นจากศูนย์คุณแม่เป็นค้าขายปลาน้ำจืดแล้วก็ทำทอดมันพ่อแฟนเนี่ยทำเกี่ยวกับการประมงเป็นมีเรือค่ะเป็น ยี่ปัวปลาน้ำจืดคุณแม่เนี่ยมรดกก็คือวิชาค่ะตรงนี้เป็นที่พักนะคะและด้านข้างก็จะเป็นห้องเย็น
กุ้งหอยปูปลาจะแพ็คแล้วก็จะทำแพ็กเกจอย่างดีเจ๊แมวเป็นคู่ค้าที่อะไรไหมที่มีความซื่อสัตย์ต่อผู้ที่คู่ค้าด้วยกันนำคำของคุณแม่มาปฏิบัติร้านในตลาดไทย
ค่ะ
ชื่อร้าน
แมวโยทะเลอมตะค่ะ
เจ๊แมวพาไปหาสามีเราจากสองคนเลยนะสวัสดีค่ะ
ฝากร้านแมวโยด้วยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
พนักงานเท่าไหร่เนี่ย
12 คน
12 คน
เขาอยากจะได้อย่างเงี้ยแต่บางทีกำลังเขาไม่ถึง เราก็มีตรงเนี้ยให้เขาไปบ้าง
เท่าแก่ใจดีไหม
ดีค่ะ
ไปขาย
เอาไปขายครับผม
ปลอดภัยสะอาดด้วย
ใช่สะอาดครับ
แล้วน้ำจิ้มในสูตรเราเอง
สูตรเราเองค่ะสูตรคุณแม่สะอาดค่ะ
น้ำจิ้มเลิศรสซีฟู้ดที่นี่สดและก็สะอาดทุกวันถ้ามาไม่ถูกโทรสอบถาม 099-608-8289 แล้วก็เบอร์เจ้าของร้านเลย 099-608-8299 ก็มีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแบบซื่อสัตย์ต่อลูกค้านำมาซึ่งการค้าที่ร่ำรวยมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นคิดได้ทำดีมีรวย
แมวกับโย
แม่ซื้อทุกวันไหม
มาทุกวัน
ใหญ่มากใหญ่ใหญ่แมวโยทะเลอมตะเย้